วันนี้ลงป้าน้ำแล้วนะ
เอาไงดีอะ
ใช่
เอ้ย ไม่มีอะไรกินซะด้วยสิจะมืดแล้วอะ
ภารกิจ ภารกิจของเราก็คือสู้บิ๊กซอมบี้
เย
หรือว่าบิ๊ก
้
บิ๊กอะไรวะพวก big creeper หรือ
เกเลตัน
big skeleton นะเพื่อนภารกิจของเรา
บิ๊กเอนเดอร์ไม่มีเหรอ
big Ender
เฮ้ย
นั่นเราโดนพวกมันส่งมา
เดี๋ยวไหม อ้อ
เลยตัวสีดำๆนี่มันคือตัวอะไรวะ
ตัวม้าไง
ไหนวะ
ไม่เห็นเหรอ
กลางคืนแล้วเรานอนกันดีกว่าเพื่อน
ใช่ฉันขอเอามาไว้นี่ก่อน
อ่าแต่มันยังเช้าอยู่เลย
อ้า นอนไม่ได้
เรามานั่งคุยกันดีกว่า
เออ
นอนละ
ก็ดีนะเพื่อน
อ้าว โอ๊ตนายง่วงแล้วเหรอ <laughs> ไม่เป็นไรเพื่อน
ไปลูก
มามาเดินทะลุไฟเหรอ โอ้เพื่อน วันนี้เรามานั่งคุยอะไรกันดีไอ้ม้านี่ก็ผักจังเลยนะ
รู้สิแต่ว่าแต่นายมีอาหารไหมอ่ะ
อ๋อ แต่ฉันไม่มีอ่ะตอนนี้
เหรอฉันขอใส่ชุดแป๊บนึงนะ
เจ้าโอ๊ตเขาหลับแล้วนะ
ฉันทำมาตั้งแต่อาณาจักรสุโขทัยได้เป็นชุดโซ่นะ เห็นไหมเห็นไหมใช้ใส่ชุดไหมเห็นไหม
เราว่านอนกันดีกว่าเพื่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าค่อยไปหาตะลุยกัน
อ้าวแล้วไม้ฉันหายไปไหนอ่ะอ๋อเจอแล้ว
ฉันจะไปรู้ไหมล่ะ
เฮ้ย อ๋อไม้ฉันอยู่นี่นอนกันดีกว่าเพื่อน
ใช่
ไข่ไม่นอนวะ
เจ้าโอ๊ตไม่นอนพวกเราก็นอนไม่หลับนะเพื่อนเดี๋ยวนายตายโดยไม่รู้ตัว
โอ้ย คืนนี้นี่มันนอนไม่หลับยุงกัดอู้
ยุงมีที่ไหนล่ะ
เอาเลยคนนี้มันกลางป่าไม่มียุงได้ไงล่ะวะ
นั่นมัน จะพวกซอมบี้อย่าให้พวกนั้นมาได้นะ
ไหนก็ซอมบี้ ซอมบี้
พวกเรารีบนอนกันดีกว่า
ใช่ใช่ไม่งั้นเดี๋ยวซอมบี้ creeper มันมาระเบิด
เดี๋ยววันนี้เราจะ
ระเบิดตูด
เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปหาอาหารกัน
เฮ้ย เวลาแกจะนอนกันนะ
แล้วไอ้ม้านี่ก็เป็นอะไรวะ อ่ะเช้าแล้ว
เฮ้ย อ้าวสวัสดียามเช้าทุกคน
สวัสดี สวัสดีเพื่อนเราไปหาอาหารกันดีกว่าอู้นู่นไงไก่ ชอบกินไก่ ไก่ใครๆก็ชอบ โอ้ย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 
อุ้ยอุ้ยซอมบี้อุ้ยซอมบี้
ซอมบี้ตายกันเป็นขโยงเลย
โอ้ซอมบี้กัดโอ้เมื่อกี้ซอมบี้กัดเกือบตายแต่ก็ไม่ตาย ถึกเกิน
เกือบตายแต่ก็ไม่ตาย ตึกตึก
เอ้ยอ่ะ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  เอ้ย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 
ม้าก็ดู
ไปทำอะไรนะเพื่อน
อืมฉัน
พวกเรารีบหาอาหารแล้วก็อย่าลืมพังเต็นท์ด้วยล่ะ
เล่นน้ำอยู่อะเพื่อน
อย่าลืมกางเต็นท์เหรอ
สักพัก สักพัก
อย่าลืมเต็นท์ด้วยล่ะอย่าลืมที่ของเต็นท์พวกเรานะเดี๋ยวพวกเราหลงป่ากันทำไงดี
เฮ้ยไฟได้แล้วกว่าจะขึ้นได้นะไฟอ่ะเฮ้ย แล้วอ้าวว่าแล้วทำไมมันช้าๆเพราะว่าพี่ตีตูดอ้า
ทำไมมันเจ็บตูดจังวะ นู่นน้ำตรงนี้
เฮ้ยหมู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  หมูมันดรอปเนื้อเลยโว้ย ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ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  เฮ้ยโอ๊ตนายอยู่ไหน
อยู่ที่เต็นท์
เหรอ
เออเฝ้าอยู่เนี่ย
ช่วยด้วยฉันโดนซอมบี้จับตัว
โอ้
ไหนวะ
นายเอ้ยนายอยู่ไหน
ไม่
หรือว่านายออก เดี๋ยว
พี่ไอ้เขาจะเป็นคนชอบพูดแกล้งนะ
จริงเหรอ
เขาเป็นคนชอบพูดแกล้งไม่เชื่อเขาหรอก เขาออก
เดี๋ยวเร็วพวกเราต้องหาอาหาร
เฮ้ยนี่มันอาหารตีดา
ตีดาใครละเพื่อน
โอ๊ยอยู่ดีๆก็รู้สึกค้าง
ตีดา
ก็อ้วมาแล้วไง หนีจากซอมบี้ได้แล้วโอ้โห
แหมขี้โม้จริงๆเลย
ใช่ มังนะ
ไอ้วัวนี่ไม่ตายดิ
ว่าแต่ นายไปไหนเอ้า
ฉันหาอาหารมา
โอ้มันไปไหนกันแล้วเหรอ
ฮะ
เดี๋ยวโอ้เด็กมันโดนตัว
เปล่าอยู่ในเต็นท์
อ๋อเหรอมันอยู่นอกเต็นท์ไอ้บ้า
อะไร
ตื่นแจ๊แอะ
อึบอึบ
รีบเหรอเฮ้ยรอด้วยดิ
อึบอึบอึบ
อุ้ยคนมันร้อนแรงนะ
อึบอึบ ฉันเหนื่อยมากฉันได้เนื้อมาแค่นี้ เหนื่อยบ้าแล้ววะ
นะ ฉันลอกนะ ยืมบนไฟได้ด้วย
เฮ้ยเอ้ยเอ้ยหลบ
ใครมันตีวะ
หลบหลบหลบ หลบ แกเจ้าไอ้หลบ
ม้าเราเฉยๆม้าเราเป็นเด็กดี
ฉันเก็บแอปเปิลได้แบบลูกโป่งเลยนะ
แกเจ้าไอ้หลบ
อะไรวะจะกินแอปเปิล
เจ้าไอ้หลบ
กินโชว์เลยกินโชว์
เจ้าไอ้หลบ
ไม่ลบ ไม่ลบก็ลบ แต่โอ๊ต
ฉันจะปิ้งเนื้อไก่กิน
ฉันขอนั่งเก้าอี้นายหน่อย
มันจะปิ้งได้หรือเปล่า
โอ้ยเจ้าโอ๊ตอย่าตีฉันทำไม เจ้าโอ๊ตฉันขอนั่งเก้าอี้หน่อย
ใครตีวะ
โอ้ยไก่ เออ
ไก่ไก่ไก่ฉันฉัน
เฮ้ยแล้วใครตีวะวะ กินแอปเปิลซะ
แล้วแกะนี่เป็นชักกระตุกเหรอ
สงสัยมันเป็นแกนนำชักกระตุกอะ
ฉันเผาไก่อยู่เพื่อน
แกทำที่ก็ คิดได้
มันย่างได้ที่ไหนไอ้บ้า
ก็ก็สมมุติไง
ไอเบิร์น โอ้ย
สมมติย่างไม่ได้ใช่ไหม
สมมุติย่างได้
อ่ะเหรอนึกว่าสมมติย่างไม่ได้
เฮ้ยเนื้อวัว
เฮ้ยนี่มันเนื้อย่าง
ไอ้พวกนี้นี่
อืม
ทำไมวะ
เก็บแอปเปิ้ลมันก็ต้องลูกหนึ่งอ่ะ
โอ้ยตีหัวทำไม
ต้องลูกหนึ่งเลยนะ
ใครตี
ไม่รู้แต่ที่รู้ๆอ่ะน่าจะไม่ใช่ฉันหลอกเล่น
กินซุปสักหน่อย
ไอ้นี่นี่อยู่ป่านานเป็นทาซานไปแล้วเหรอ
ใครอยู่เป็นทอสาร
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ทาซานบ้าเลย
อยู่ยี่โอยอยู่
ทาซานบ้าอะไรเป็นงั้นวะ
เฮ้ยกระโดดเอ๊ะ
แล้วว่าพวกเรามาต่อกัน part หน้าดีกว่าไหม
เอาดิ
ทำไมต่อแล้วรถพันหน้ามันจะมีแล้วเพื่อน
ฮะ ไม่สิเพื่อน
บอกให้ต่อจะต่อต่อย
ฮะ มองหน้าแล้ว แล้วคิดว่าแกเก่าแล้ว
เดี๋ยวพวกเราต้องภารกิจหาบิ๊ก
แกคิดว่าแกเก่า
ซอมบี้หรือว่าบิ๊กต่างๆ
ขอ
คืนนี้เรา
ขอฆ่าแกก่อนจบ part ได้ไหม
ไม่ได้
ได้เอ้
ตายแล้ว
ว่าแต่ ตัวนั้นมันเป็น